ของพ่อเหรอ
Omsin And Dad Channel
แล้วพ่อก็เล่นไป
Tsunami Survival ไหนออมไปไหน เดี๋ยวมันจะตัดเข้าไป เส้นส่วนน้ำรอนะ ไป เราต้องหนีคลื่นยักษ์สึนามิ ไปอยู่ที่สูง ใครมาผลักพ่อกิ้งเลย เอาหนีขึ้นบ้านเร็ว ไม่งั้นเราจะตายกันหมด ไป
อ้อมอยู่ขึ้นบ้านหรอคะเนี่ย
คลื่นคลื่นยักษ์มันจะมาเป็นชั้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 นนะ หนี ตอนนี้เราหนีขึ้นไปก่อน เราหนีขึ้นสูงได้แค่ไหนแล้วก็เอา เอาทำไมได้แค่นี้ โอ้ ขึ้นหลังคากันยังไง
อืม ตัวลุงมิมา
ก็พ่อบอกแล้วว่า
พ่อคนนี้เหมือนแต่งตัวเหมือนพ่อแต่ว่า
อ่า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 
หอม ตัวนี้หอม
พ่อบอกว่ามันขึ้นไม่ได้
แต่ว่าไม่อ้วน
ดูดิ สึนามิมันจะมา
บอก ถ้าถ้าเราโดนซูรุมิไม่ถึงเราตายพ่อครับ
อ้าว คลื่นพัดไง
ขึ้นมันพัก ถึงตาย โอ้ยเฮ้ย
บางคนก็ขึ้นหลังคากันได้ จบครับ เตรียมตัวเข้าครับ ไปด่านต่อไป
แค่เนี้ย
ใช่ อันนี้คือเล่นอยู่ล็อบบี้ เขาเรียกว่าประมาณว่าล็อบบี้ของออมอะ เล่นรอเข้าเกม
เล่นรออะไรพ่อ
โอ้ อยู่กลางทะเลเลยนะ ฉากกลางทะเลเลยนะ
ถ้าเราชนะแล้วเหรอแค่เนี้ย
ต่อ ไป พร้อม เอ้ย โอ้ย อ๋อ ไม่ต้องลง อยู่บนนี้แหละ สวยงาม
เก็บตังค์ไม่ได้โอ๊ยโอ๊ย
นี่ไง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เอา ขึ้นมาแล้ว เอ้ย ปีนบันไดขึ้นมา เออ ดีมาก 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 ปีนบันไดขึ้นมา
แล้วคนนี้ไปอยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่สูงนะเพื่อน มันไม่สูง ระวังซูรุมิมาเหอะ บอกแล้วมันไม่สูงตรงเนี้ยพ่อตรงเนี้ยมันไม่สูง
สูงอยู่
แล้วใครล่มมาวะเนี่ย ไม่นะ ตรงนี้ลูกพังระเบิดโอ๊ยซูรุมิ
อุ้ย เขาทำทำไม บ้านมันสั่นเหรอ เฮ้ย บ้านมันสั่นด้วยเนี่ย
บ้านก็พังแล้ว
ใช่ บ้านกำลังพังแล้ว ไม่เป็นไรนะ ทนอยู่นะ
บอก ว่าเขาเพื่อนเขาบอกไหม
ก็ว่าจะไปตรงสีฟ้าเนี่ย อาพาน ไหนออมอยู่ไหนออมอยู่ไหน
ด่าอะไรต่อ
ไหนไปเจอกันดิ
เพื่อน เพื่อน
โบกมือทักทาย
ใครสอบปะเนี่ย
ต่อเลย เออมาทางนี้มาทางนี้ปีนบันไดปีนบันได ได้แล้วถูกต้อง
ตามออมสิ
เอากำลังตามเดียวที่ขึ้นชั้นแรกมาแล้วอย่าบอกนะว่า ฉากนี้มันคุ้นๆในหนังในเรื่องปลาฉลามอะ แล้วออม
เนี่ยเหรอ
ใช่ ที่ปลาฉลามมันบุกเข้ามาในห้องสมุดไอ้นั่นมันร้านค้าพ่อจำได้ ปลาฉลามมันมากับคลื่นยักษ์ ในหนังเรื่องหนึ่งพ่อจำได้
ทำไมอ่ะ พ่อพ่อทักทักทายกันหน่อยสิทายตัวเนี้ยตัวหนังสือ
ขึ้นไหม เอาลองพิมพ์ ไม่ขึ้น
ก็ในชาร์กอะพ่อชาร์ก
จบแล้วจบด่านแล้ว ชาร์กไหนลองพิมพ์อะไรก็ได้ดิ อีโมจิ
อีโมจิเลยพ่อ อีโมจิคือสติกเกอร์เหมือนพี่ตัวเล็กจังเลยพี่อนุบาลห้า
แล้วยังไงวะเฮ้ยออกยังไงวะเนี่ยออกจาก แป้นพิมพ์ยังไงวะเนี่ย อ๋อ
ที่นี่มันตรงเล็กนะ
ขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นยังไงวะเนี่ย อ้าวขึ้นได้เฉย <laughs> ขึ้นมาไอ้แบทแมนได้เฉย ออมอยู่ไหนเนี่ยออม
ขึ้นมาบนปีกเอาไว้
เครื่องบินเหรอ
ไม่ได้
พอเห็นออมแล้วอ่าปีนปีนไปปีนไปถูกต้องปีนเครื่องบินแหละดีที่สุดแล้ว
มันปีนไม่ได้
ลองดูตรงนั้นดูจะรอดไหม
มันเป็นพลาสติก
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ
มันแข็งแรง
อืมเอ้ยอย่าผลักเราตกสิ อยู่นิ่งสิแหมอยู่ที่สูง อยู่ไม่นิ่งเลย รอดครับ ไม่มีขึ้นมาแล้ว
เออขอดู เอ้ยเพื่อนชนะไหม
ชนะสิ
พ่อไปขอไปหาเล่นเดทห้าห้าหน่อย
ไปไปหากัน
ทักทายกันหน่อย ทายกันหน่อย เตะท่า
ซับเฮา บะเอา เอาด่านเดิมนี่หว่า
เอาขึ้นไปด้วยสิพ่อ
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเก็บเหรียญก่อนเลย วิ่งมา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 
เอ้ย เอาขึ้นมาชั้นหนึ่ง
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
มีคนติดอยู่ในน้ำครับ
ทำไมอ่ะ ใครติดพ่อ ใครอ่ะ
เวลานี้เราต้องกินน่องไก่ซะแล้ว
ซื้อตรงไหนอ่ะ
ช็อปด้านข้างไง เวลานี้เราต้องกินน่องไก่กัน
ดาโม ไก่
เสียงกินไก่โยโย่อะไรวะ โย่ <laughs> ตลกจัง ไอคนนี้มีหนูอยู่ที่ตัวด้วย <laughs> ผ่านครับ ไหนออมสินอยู่ไหน
นี่
อย่าบอกนะว่าตายไปแล้ว
นี่ไง
มาเรามาฉลองไก่กัน
ไก่ใหญ่ ไม่เอาของออมไก่ใหญ่ของของพ่อไก่เล็กอะ
อ้าว อ้าวทำไมตาย
มันเป็นไรพ่อ มันเป็นไรถึงไม่มันมันมันไม่ขยับคอพ่อครับ
อืม ไม่รู้สิครับ เอารีบเข้าไปกันเร็ว เอาขึ้นมันมาแล้วอุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นกัน โอ้โห โอ้โห ประชาชนกำลังชุลมุนวุ่นวาย สับสนกัน
ทำไมออมยังไม่มีพอยอ่ะพ่อครับ
อ๋อ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีครับ พอยอะ เอาเมื่อกี้ออมก็มีแล้วไง ออมก็ซื้อไก่ ออม ไม่เอา อมทำไมลูก สกปรกมากเลย ดมนิ้วตัวเองดูดิ แล้วก็จับโทรศัพท์เนี่ย เวลานี้ต้องกินไก่แล้ว เวลาเนี้ย
ทำไมพ่อครับ ทำไมอันนี้ต้องกินไก่แล้วอ่ะพ่อ เอาไม่มีพอยเอาหิวจะแย่แล้วเนี่ย พอยเลยพ่อ เอ้ยเพื่อนผลักเราตก
บ้านหลังไหนดี ซ้ายหรือขวา เอาบ้านนี้ดีกว่า
พ่อ เอาอยู่ด้วยกันกับพ่อเหรอ
ใช่
โอ้ยเพื่อนชอบแย่งอ่ะ
อืม ขึ้นดีๆ ขึ้นให้ตรง แล้วไงอ่ะ
ต้อง
แค่เนี้ย ขึ้นมันมาเป็นชั้นเป็นชั้น
อือหือ
บ้านก็เริ่มจะพังไปทีละหลัง
ตรงนี้หลัง
เวลานี้ต้องกินไก่แล้ว
เออแต่ว่าก่อนนะ น้ำมันดูเทื่อมแบบ นี่นะ พ่อไหนอะ
อยู่อีกหลังหนึ่ง พ่ออยู่อีกหลังหนึ่ง มีสอง ไม่มีสามหลัง
อยากอะไร กันแล้วพ่อ ใช่ไหมพ่อ ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้คนนั้นทำไมมีร่มวะ
ทำไมอะ ลบไม่ทำอะไรวะเนี่ยพ่อปล่อยลูกโป่งไปเลยสิราคาลูกโป่ง
ปล่อยยังไงอ๋อปล่อยได้ด้วยเหรอ ปล่อยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
Pirate Ship
โอ้ยเรือเรือ
เรือโจรสลัดโอ้โหใครเป็นใครมั่งเนี่ย
ฮะ เรือโจรสลัดมีผีด้วยนะ เราต้องไปยืนตรงนี้ป่ะ
โอเคไป ไปด้วย
พ่อยืนได้ด้วยนะ
โดนคนแรกอะยืนตรงเนี้ยโดนไหม เพราะว่าต้องขึ้นไปบนเสากระโดงเรือหรือเปล่า พอเก็บพอเก็บลูกโป่งกัน จะมาถึงไหม คนนี้อยากมาเอาไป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 ดันอยู่นั่น ดันออมตกนั่นดันมันตกไป <laughs> หัวแดงเนี่ยอยากมาก็นี่
น้ำก็ท่วมเลยนะเนี่ยเรือเนี่ย พ่อดันให้มันตกสิพ่อ
ดันได้ไหม กลัวตกเองจังเลย โอ้ยกระโดดข้ามอีก กลัวตกเองจังเลยไม่เอาอะ
เพื่อน
จบ
ผมได้พอยต์มายังพ่อ
ยี่สิบเอ็ดพอยต์แล้วนี่ไงยี่สิบเอ็ดพอยต์แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดพอยต์แล้วเหรอ
ใช่
พ่อ
อันนี้อันนี้อันนี้ปืนอะไร
ว่าเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดพอยต์ลองซื้อดูปืนอะไร
เดี๋ยวได้พอยเยอะๆอ่ะ หมื่นล้านอ่ะ
อ๋อปืนยิงตะขอ
ปืนนี้ต้องขอ
เอ
เอาขึ้นตรงไหน่อ่ะ
อ
เอาตรงนี้ไง
ขึ้น ขึ้นตรงไหนเจอแล้วขึ้นเจอบันไดแล้วไปเร็วเพื่อนสึนามิจะมา
โอ้
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อได้พอยสองอันแล้วนะ
ครับ
เอาไปเก็บเหรียญมา
แล้วไงต่อแล้วไงต่อครับ
พอยคือเหรียญเหรอพ่อครับ
ใช่ครับ
โอ้แม่
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วว่าจะเล่นอะไรสักหน่อย
พ่ออยู่ออกมาพ่อ โอ๊ย โอ้ยมาด้วย
แมวแมว อันนี้อะไร
พ่อคนนี้มันจะจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอาออมตายเลยนั่น
ฮะ
เอาหมีเอาหมีมาเล่นดีกว่าหมี
เฮ้ย มาแล้ว
เอาหมีเต็มแล้ว
มารอด
ออมรอดด้วยเหรอ
ใช่
ไหนนะไหน
อมตามพ่อไปได้ไหม
ปืนอะไรไม่รู้ ทำไมมันยิงไปทางคนละทาง
พอถุงดิ
ปืนอะไรก็ไม่รู้ลูก เวลานี้ต้องกินไก่ซะแล้ว
ออมไม่มีไก่ ออมอยากให้พลอยเยอะๆออมต้องรอให้พลอยเยอะๆก่อน
โอ้ โอเค ใช่ครับ ไป ไปขึ้นมันมาแล้วไปตามเพื่อนไป ไปขึ้นบันไดไป ไปทางไหน
ตรงเนี้ยนะ
ทางไหนต่อใช่ ไปไปไปกัน
ตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ
ขึ้นไปเรื่อย ใช่ ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย อย่าลดความพยายาม
พ่อ
พอขึ้นกันเลยอยู่สุดโอ้โหพอขึ้นมาสุดโอ้ยข้างบนสุดมีนี่ด้วยนะ
อะไรพ่อ
อ้าว เอาขึ้นมาถึงอะไร ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ฮะ ลูกโป่งไปออมไปอืม ปล่อยลูกโป่งไม่ได้
ใครจะตามมาตรงนี้ได้วะเนี่ยพ่อใครจะตาม
ยิงซะเลย ไม่ใช่ อ๋อสระว่ายน้ำเออใครทำตังหล่นไม่รู้
แต่ว่าจอนเปล่าอู้จอนเดียว
แจกเงินแจกเงินเขาแจกเงิน แจกเงินแจกเงิน เอาถือโป่งนี่แหละ
อยากกินเอาไว้ทำอะไรไม่ได้
เวลานี้ต้องกินไก่ก่อน
โอ้ขอกินด้วยสิ
ก็ซื้อเอาสิ โอเค
กระโดดหัวพ่อได้ไหม อุ้ย เดี๋ยวหัวหัวเดี๋ยวออกจะบาด
ไปไงต่อโอ้บันไดยังเปิดปีนไง
โอ้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเรียกกันไปเรียกกันไปเอาใครช้าเอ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 าติด
ย โอ้ย
ยังกันปีนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พ่อคนอื่นไม่ลีลาพ่อครับ
ขึ้นไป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 
พ่อคนอื่นลีลา
ลีลาเขาค้างไง คนนี้มีอะไรเนี่ยมีจานบินด้วยเนี่ยคนเนี้ยดูสิ โมจิเนี่ย <laughs> โมจิมีจานบินด้วย
ระวังตกนะเจ๊
ซื้อไม่ได้แล้วมันซื้อได้สามอัน
ลงไปก่อนโอเค
จะซื้อเป๊ปซี่อะไรก็ไม่ได้ เต็ม ไม่เป็นไร
พอยเท่าไหร่พ่อ
โมจิ
พอย
ห้าสิบเจ็ดครับ
แล้วออมอ่ะพ่อ
ออมสี่สอง
สี่ ห้า
มีจานบินขายด้วยเหรอมีทาโก้ด้วยทาโก้
อีอี
เพชร มีแมวเหมียวมีหมาด้วยเว้ย
ฮะ ตรงนี้มีหมาเหรอ
โอเค ได้หมามาเลี้ยงแล้วเอายังไงอะหมา ก็ ไม่เต็มแล้วอะ อ่ะถือนี่ต่อไป กินไก่ก่อนเวลานี้ พักเหนื่อยต้องกินไก่โอเค
เหนื่อยแย่แล้วเนี่ย ไม่กินข้าวหลายวัน
อุ้ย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 ติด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  ฟักทองใหญ่ขนาดนี้ ไปไงต่อครับ
ออมขึ้นมาก่อนแล้วนะ
โอเคพ่อตามมาแล้ว อยู่บน ใครแจกเงินอย่างเงี้ย
โอเคเราเก็บตรงนี้
รวยจัด
มันรวยจัดพ่อครับ
แจกเงิน
มันรวยจัด เพื่อนพ่อ วิ่งอยู่นี่สิ ลูกป่องทำไมโอ้โห พ่อตรงนี้คืออะไรอ่ะพ่อ
ตรงไหนครับ
ตะขอบมันแล้วพ่อตะขอบอ่ะ
ใช่ขอบ
ขอบมันทำอะไร ไม่ตกเหรอ
ไม่ตก
พ่อทำอะไรอ่ะ
ผ่าน
โอ้ยลูกตังแตก เอาตังหาย
เวลานี้พักกินไก่ก่อน
เก็บตังค์ได้แล้ว
ใครกินแฮมเบอร์เกอร์
พ่อพอยออมเหลือหกแล้วพ่อ
หกห้า พร้อมโป่งมา
เอาเป็นเรือ
อะไร อะไรนี่ขึ้นมานี่มาถึงอันนี้เลย มาถึงหลังบ้านเลยมาถึงหลังคาบ้านเลย
เป็นน้ำไหมเนี่ย
เอามีฉลามด้วยวะเฮ้ยฉลามไล่กินเฮ้ยเฮ้ยตายตายไปหนึ่งฉลามไล่กินเฮ้ยเฮ้ยสึนามิมาพร้อมฉลามดูฉลามนะรักจังเลย
พ่อ พ่ออย่าลงพ่ออย่าลง
ไม่ลงหรอกเวลาที่ต้องกินไก่โชว์ฉลามแล้วเวลาเนี้ย มามากินกัน เวลานี้ต้องไก่กินไก่โชว์แล้วเวลาเนี้ยกินไหมจ๊ะโอ้คนโหลดลงไปโดนฉลามกัดตายเรียบร้อยเฮ้ยฉลามทำอะไรทำท่าอะไร
พ่อ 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 พ่อพ่อดูสิเอายืนอยู่บนฟ้า
เห็นแล้ว เออยืนบนฟ้าได้ด้วย
แล้วยืนได้นะ ฉันอยากกินอาหารว่างอ่ะแต่เลยฉันอยากกินโอ๊ยโอ๊ย
ฉลามเท่มากเลย เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอกขึ้นมานานขนาดนี้ ลงไป
อะไรวะเนี่ย
ฉลาม เรามายืนล่อฉลามกันทำไมเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย ทำไมตกน้ำอ่ะ
ไปมา
ให้เก็บลูกโป่งก่อนด่านนี้ต้องเป็นด่าน ด่านนี้คือด่านอะไร ไม่รู้แหละไปเกาะก่อน เฮ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรพ่อ
เอ้ยทำไมคนนั้นว่ายน้ำเร็วจัง กระโดดเราก็ได้ ไปได้ไหมเกาะคิดว่าขึ้นไม่ได้แน่เลย ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ด่านมันต้องเป็น เป็นบั๊กของเกม
ทำไมพ่อครับ
เฮ้ยบันไดมีตั้งเยอะไม่ต้องมาแย่งกันไป
พ่อขึ้นตึกนี้สิ
ไม่รู้แหละขึ้นตึกไหนนะพ่อดูออมก่อน
เหมือนกันไหม
ใช่ตึกเดียวกันมาเอามีคนโดดลงไปโธ่จะลงไปทำไม
พ่อ ตรงนี้คือที่อะไรพ่อ
มีคนไปได้ด้วยเหรอ อ๋อ ที่รอไง ที่คนเขารอเข้าเล่นอ่ะ
ทำไมพ่อครับ
คนเขารอเข้าเล่นมาเล่นกับเรานี่ไง เวลานี้ไก่ละคำ
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ไก่ไง
ผลักเว้ย มีคนมาผลักเราเว้ย เฮ้ย มีคนมาผลักเราเว้ย เฮ้ย คนมาผลักเราเว้ย เฮ้ย ตลกแล้วไอ้เตี้ยนี่
ดีอ่ะบ้า
เวลาพักผ่อน คิดจะพักคิดถึงน่องไก่
ผมกินหนม พ่อลอยขึ้นไปเลยเอาเหยียบหัว
ลอยไม่ได้ มันเป็นลูกโป่งธรรมดา
ลูกโป่งพลาสติกเหรอ
ใช่ มันไม่ได้ลูกโป่งลอยฟ้า
ลูกโป่งแข็งเหรอ
ใช่
อะไรกันครับเนี่ย โอ๊ย
เอ้าทำไมมาอยู่ใต้เอ้ย โอ้ยนี่ขึ้นยาก ไปขึ้นเครนเลย ขึ้นเครนเลย เครนเอ้ย ไม่ใช่ ตึกแดงดีกว่า ขึ้นเครนดีกว่าไป เอ้ยเอ้ย รอด้วย รอด้วย ขึ้นเครนด้วย
วิ่งแปลนขับสี
อ้าว ไม่ได้ละ ขึ้นไม่ได้ละ เอาแค่นี้ก่อนอะ เกาะเกาะไว้ ออมอยู่ไหนอะ ตึกแดงเหรอ
ใช่
อืม เพราะว่าเครนไม่น่าจะพังหรอก คงไม่ถึงหรอก เกาะไว้ก่อน คนขึ้นไม่ได้อะ <laughs> เกาะมันเกินไปไม่ได้ละ เกาะไว้ก่อน
ทำไมเพื่อน
อะไรเนี่ย มี มีอะไร
อะ
อ๋อ นึกว่าปลา คนนี้มีปลาโลมาบินรอบหัวนะ
ปลาโลมาอยู่ในน้ำได้ไหมพ่อ แปลขับสิงหน่อย เอ็ก็สร้างกับบ้านโอเคโอ้ยโอ้ยเราลงไปไม่ได้ว่ะ
โอเค เกาะอยู่ก็ผ่านด้วยเว้ย
ฮะ
ไปไหนละ ไปไหนละ มากินไก่กัน
อาหารว่างของพ่อใช่ไหม เราตรวจให้กิน เฮ้ยปลาฉลามอ้าวเฮ้ยวัวปลาฉลาม
ปลาโลมาปลาโลมา Triple Tower Tower สามัญ ขึ้นไงเนี่ย ปีนไปเรื่อย โอ้โห มันปีนแข่งกับพ่อนะ ใครปีนขึ้นถึงก่อน เอาถึงก่อนนะออมเร็วกว่า
พ่อเอาไม่อ้วน
มันสูงจัง โอเค เอาเหรียญ
สิบโรบอก โอ้เก็บแล้วพ่อ พ่อ
ครับ
คุณเห็นอันนี้ไหมอันนี้คืออะไร
เอาข้าม กระโดดข้ามไปได้ด้วย
คือเดี๋ยวข้ามไง
เมื่อกี้มีคนกระโดดข้ามตึกไปตึกนั้น เอามีคนกระโดด อ๋อ ไม่ตก โน้ น้ำมันมาเร็ว อุ้ย จะตอนแรกจะอยู่ชั้นต่ำๆกว่านี้ไม่ได้แล้ว
พ่อพ่อกระโดดมันตรงนี้เหรอพ่อ
น้ำมาเร็ว ไม่มีใครอยู่กับเรา เรากินไก่ก็ได้ ชั้นนี้กับชั้นสองรอดนะ ชั้น ชั้นอื่นตายหมด
เฮ้ยเฮ้ย มันดูฝั่งของพ่อ พ่อ อันนี้คืออะไรพ่อคนห่มร้านพ่อมีคนห่มร้านด้วย ห่มร้าน ไอ้จ๊ะ พ่อเหลือพอยเท่าไหร่พ่อเฮ้ย
ร้อยหกหนึ่งศูนย์หก
แล้วพ่อ
พอหกเจ็ดครับ
โอ้โหพอเยอะ
ไอ้ไปไหนเนี่ยอันนี้อันนี้คือโอ้ยด่านแค่นี้เอง สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเลยพ่อ พ่อขึ้นตึกนะ พ่อ
จบครับด่านนี้จบครับง่ายมาก
ไม่รู้ ไม่ง่ายหรอกยาก ถ้าเราเดินเออเหออยู่อ่ะเราก็จะตกลงไปพ่อ
ใช่
โอ้ยตังค์เยอะมากคนรวยเราเนี่ย ถูกบังมา เฮ้ยน้ำเริ่มมาแล้ว พ่อน้ำเริ่มมาแล้วพ่อมาดูข้างล่างก่อน
เห็นแล้วพ่อเห็นแล้ว น้ำขึ้นมาตรงบันได อ่ะพ่อหลอกล่อน้ำมาอยู่ตรงนี้
ระวังนะ ไม่มีสารพิษพ่อลงลงไปเลยเอาเฮ้ยน้ำเริ่มลงมาแล้ว ใครสร้างดินวะเนี่ย
จบครับ Omsin And Dad ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ